ตันโจครับ จากฟาร์มสกายคอมพานีนะครับ สี่สิบแปด เซนนะครับ เพศไม่ชัดเจนนะครับ อ่า ตรงปากอาจจะมีแดงติดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็เดี๋ยวผมเก็บให้ นะครับ ตรงแดงนะ ตรงปากมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ จากฟาร์มสกายคอมพานีนะครับ สี่สิบแปด เซนนะครับ เพศไม่ชัดเจนนะครับ แต่เมื่อกี้พลิกดูก็ออกไปทางตัวเมียนะครับ ดูจากผิวพรรณนะครับ ขาวมาก นะครับ สี่สิบแปด เซนนะครับ เพศไม่กล้าการันตีนะครับ แต่ก็ดูจากผิวดูจากท่าทางออกไปทางตัวเมียนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจนะครับ รีบพันเข้ามานะครับ พร้อมใบ certificate นะครับ จากฟาร์มสกายคอมพานีนะครับ นะฮะ อ่า ให้ดูเต็มๆก่อน ให้ดู ให้ดูความขาว อ่า เม็ดแดงตรงปากจะเก็บให้นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจก็รีบทักเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ